สวัสดีครับวันนี้ผมคุณครูทวี ขาวผ่องวันนี้ผมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลขใบอนุญาต 495/66 วันนี้ผมมาไกล่เกลี่ยคดีที่สถานีตำรวจภูธร อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้มีการแก้เกี้ยวกัน2คดีนะครับคือคดีการทำอนาจารและคดีบุกรุกตอนนี้เรามาทำการไกล่เกลี่ยสุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายแจ้งความกันไปมา ขอไกล่เกลี่ยในคดีบุกรุกนะครับมีการเรียกค่าสินไหมทดแทนในการทำอนาจารเป็นเงิน 35,000 บาทแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ยังตกลงกันไม่ได้นะครับ ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาประสงค์จะชดใช้ 15,000 บาทดังนั้นไกล่เกลี่ยต่อไปก็คงยังไม่ตัดสินใจไม่ได้ต้องรอปรึกษาทุกฝ่ายอยู่ดังนั้น ผู้ไกล่เกลี่ยกับพนักงานสอบสวนต้องนัดเลื่อนไปอีกวันหนึ่งนะครับเราจะคุยกันวันที่ 5 มิถุนายน 2568 เวลา 09.30 น.ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม หากพี่น้องพบเห็นคลิปนี้ พี่น้องมีปัญหาทางข้อกฎหมายนะครับตอนนี้ที่โรงพักทั่วประเทศมีการไกล่เกลี่ยชั้นสกช.มีการไกล่เกลี่ยชั้นพนักงานสอบสวนไกล่เกลี่ยชั้นสกช.ไกล่เกลี่ยทางอาญาความผิด ลหุโทษ7ฐานความผิดเริ่มตั้งแต่มาตรา390 391 392 393 394 395และ397นอกจากนั้นยังไกล่เกลี่ยคดีอันยอมความได้อัตราโทษไม่เกิน3ปี ส่วนทางแพ่งนะครับไกล่เกลี่ยได้การพิพาทแนวเขตที่ดินการไกล่เกลี่ยมรดกทั้งสัญญาซื้อสัญญาจ้าง หรือสัญญาอื่นๆนะครับที่ ทุนทรัพย์ไม่เกิน 500,000 ก็สามารถไกล่เกลี่ยในชั้น ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนประจำโรงพักได้ ส่วนคดีอาญาอีก6ฐานความผิดสามารถไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ เป็นการไกล่เกลี่ยฐานความผิด6ฐานความผิดในเรื่องชุลมุนต่อสู้บาดเจ็บชุลมุนต่อสู้ถึงตาย ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บ ลักทรัพย์รวมทั้งประมาทบาดเจ็บตามมาตรา300ด้วยวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณร้อยตำรวจเอกประยุงแสนกาสาร้อยเวรเจ้าของคดีและท่านพันตำรวจเอกเมธาพงษ์บุญศรีผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรกุฉินารายณ์ ทั้งสองท่านอำนวยความสะดวกในการไกล่เกลี่ย เป็นอย่างดีให้ความสะดวกทุกด้านเพื่อให้พี่น้องเข้าสู่ยุติธรรม รากหญ้าได้อย่างทั่วถึง
ประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลขใบอนุญาต 495/2566 เป็นผู้มีอำนาจการไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนแต่ข้อหาข่มขืนที่ไกล่เกลี่ยไม่ได้ แต่ถ้าหากว่ายินยอมกันได้สามารถถอนคำร้องทุกข์ได้โดยใช้ผลไกล่เกลี่ยข้อหาบุกรุก ได้เนาะ ในระหว่างที่คุยกันนะครับคนละ2จุด นะครับตกลงไม่ได้ก็จะได้เซ็นเหมือนเดิม แต่ผมก็จะบันทึกว่ามันไม่สามารถตกลงมาได้เนาะแต่ในใจของผู้ไกล่เกลี่ยไปที่ไหนไม่อยากให้